โอ้โห และเกมนี้นะครับ เรากด rank มาเจอห้องกอเลสอีกแล้วนะครับ ก็ซึ่งเกมนี้ผมจะเล่น Ryoma นะครับ กับเซตสาย full damage แรงนะ เป็น Curse of Death นะ แล้วก็จะเป็นเซตเทมที่แรงมากๆทำให้ Ryoma เก่งช่วงต้นเกมอย่างแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะมันจะ damage แรงมากๆนะครับ จะเป็น Broken Omi Arm ดาบแดงนะอะไรประมาณนี้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยฝากกดติดตามนะ แล้วก็ไปรับชมเลยครับ
มาแล้วกับพ่อมด Clever Pay ครั้งแรกในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า ในธีมโลกแห่งเวทมนต์ที่พร้อมจะเสกของรางวัลมากมายให้กับทุกๆคนกว่า หนึ่งร้อย รางวัล ใครมารับรองมีของติดมือกลับบ้านแน่นอน และยังมีกิจกรรมสุด Exclusive ที่ได้ใกล้ชิดกับแม่มดสุดสวย ที่พร้อมจะมาร่ายมนต์ปัดความเกลือให้กับทุกคน ยังไม่พอเรายังมีservice สุดพิเศษ ร่วมเล่นมินิเกมกับสตรีมเมอร์พร้อมรับของรางวัลจุกๆกันไปเลย อย่าลืมมาพบกับพ่อมดในงาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า บูธ จี สอง ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์วันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้นะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาด ต้อง Clever Pay
ใครกำลังมองหา ไอ ดี RoV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare เพียบ การันตีผู้ติดตามกว่า สองแสน คน ชื่อเพจใต้คลิปครับผม ผมเวลาที่เจอฉีอ่ะจะชอบมา trade ก่อนนะเวลหนึ่งอ่ะเพราะคิดว่าแบบถ้าเราหลบ skill สองเขาได้ใช่ปะคือน่าจะได้เปรียบมากๆนะครับในการ contest เวลแรกนะ trade เวลแรกนะอุ้ยโอ้โหเกือบแล้วว่า ผมลืมไปเลยว่า offlane patch นี้มันแบบน่ากลัวจัดนะ <laughs> เอ้ย ถ้ามาอย่างนี้ให้เราแบบแนบชิดติดกำแพงไว้ก่อนนะ อ่ะ ไม่ต้องห่าง creep มากครับ คือถ้าเราเดินเข้า creep เลยเนี่ย มันมีโอกาสที่จะโดนเลยนะเฮ้ย เฮ้ยห้าวจังอะเอาคืนหน่อย โอเค เกือบหนึ่งสองรอบนะ <laughs> โอ้โดนเวทอะไรเนี่ยทำไมเขากล้าเล่นจังอะเอาดี เอาไหนไปเพื่อน เอ้ยผมจิ้มโดนสองอะอาต้าพยายามเล่นอยู่ครับตอนนี้ ได้ไหมน้อง โอ้ดึงไม่ได้ปะไม่เป็นไรครับโอ้กล้าเล่นจริงนะแบบเวทอาต้าซึ่งแบบพอใส่รู้ว่าอาต้าเวลหนึ่งอ่ะโคตรพลังเลยโคตรโหดอ่ะอุ้ยสองไงเพื่อนเอ้ยเราต้องรีบบอกนะเพราะอะไรรู้ปะมันจะไหลเว้ยนี่ไงเอ้ยโอ้ไหลไปถึงผมได้ไงเนี่ย <laughs> ผมว่าแหละคือเจอบิโลต้องระวังเลยมันจะไหลมาหาตัวหลังก็ได้นะทุกเมื่อเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าคิดว่าไม่โดนปั่นอยู่ข้างหน้าจะไม่โดนแบบถึงตัวนะเฮ้ยสวยครับพยายามมาเติมช็อตนี้โอเควะได้ปะโอ้ยโหรอดแบบนี้เดียวจริงนั่นสุดท้ายเมื่อกี้โอ้ยไม่เป็นไรครับแต่ผมยอมรับจริงนะเว้ยว่าแบบคือเซตเนี้ยคือคือแรงจริงคืออัปเดตอะโบเคนเนี่ยมันก็ทำให้แบบเรียวมัมเก่งขึ้นจริงนะเพราะว่าโบเคนเนี่ยมันก็แรงกว่า spear แน่นอนอยู่แล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่ง damage แรงก็ทำให้เรียวมะเนี่ยเก่งขึ้นนะครับช่วงต้นเกมนะบวกกับ damage ที่ต้นเกมตัวเองแรงอยู่แล้วเนี่ยก็จะบวกเพิ่มไปอีกอะไรเงี้ย อารมณ์แบบเอาเอา Ryoma หยิบไปป่ามันก็จะเก่งกว่า offlane นะ เก่งไวกว่านะครับประมาณนั้นประมาณนั้น ผมต้องเติมหน่อยวะ
An ally has been defeated. Shut down.
ได้ไหม น่าจะไม่ทันแล้วเอ้ยมีคนอยู่ในพุ่มครับ เอาไหนไปเพื่อน โอ้โห อันตีนี้อย่างงี้ปล่อยเลยนะ ส่วนคนดูชอบเล่นสายเอ้ยอ่าเป็นหนึ่ง combo set ครับครึ่งหลอดอีกทีนึงเรียบร้อยครับ โอ้ถือว่าแรงมากเลยคนดูดิผม combo ฉี่ไป หนึ่งเซตอะ เกือบตุยอะ คือปัจจุบันก็เล่นได้สองสายนะ Ryoma นะครับพลังแฝงนะ ผีเสื้อนะครับแล้วก็ Curse of Death นะครับ ในแข่งเขาก็จะเล่นแต่ผีเสื้อนะเพราะมันมันเก่งในเลนต่อในเลนเก่งแล้วก็ นะครับเอือดด้วยนะ ส่วน Curse of Death เนี่ยก็จะเน้นแบบแรงไปเลยนะแล้วก็ ไม่ทำให้พลังโจมตีเราแบบเบาลงอะไรเงี้ยเหมือนผีเสื้อนะ ประมาณนั้นเนี่ย เฮ้ย อันนี้ผมประมาทไปหรือเปล่า <laughs> เราไม่ควรที่จะสไลด์ skill หนึ่งเนี่ยไปหาข้างหน้าฉี่ ต้องพยายามเล่นเชิงเอาครับแค่แบบไม่โดนดักพอนะเท่านั้นเลย นอกนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่า แค่พยายามล่อให้เขาเล่นในที่โล่งอ่ะเขาก็เล่นยากลง ส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะชอบอะไรรู้ป่ะเซตเนี้ยแบบมันมันค่อนข้างคล่องตัวแบบผิวอะ ผิวจากโอมิอาร์มเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ไวเกิน โอ้ใส่หน้าแข็งไปเนี่ยเขาเจอหน้าผมนิดเดียวอะเขาแบบฟิกยัด skill เลยนะ แบบ คือแค่โผล่หน้าจริงๆอะนิดเดียวอะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ผมหน้าทันนะ วิ่งออกไปดิเพื่อน
โจมตี
เอาเพื่อนมาเติมครับนี่เราเล่นพยายามล่อเรานะ โอ้ย ปึ๊บปึ๊บผมจะไม่เข้าเติมแพงเด็ดขาด เฮ้ยอ่าไม่รู้เหรอโหแต่กดลูกแก้วแทนนะครับแล้วก็หันไปสวนไง มันก็ไม่น่ารอดนะ โอเค ผมจะไม่วิ่งล่อโดยที่ให้เขาผลักเข้าแพงนะครับ เพราะว่า ผมอาจจะโดนหายแลกไปได้นะ เราจะไม่ประมาทนะครับถึงแม้ว่าจะเล่นแบบ รองเท้าวันซีซีนะคือฉี่มัน combo แรงอ่ะ ผมไม่ค่อยอยากยุ่งเท่าไหร่ เฮ้ยเอาโดนรวบอุ้ยสวย เรียบร้อยอย่างเงี้ยเฮ้ยโอ้แล้วป้อมตีผมอ่ะ โอ้มันจะสวยแล้วนะเมื่อกี้แบบแอนเน็ตคาร์ดันตีแล้วก็ดึงอัตตามาครับ <laughs> เซตแบบแรงๆอ่ะแคทออฟเดสเนี่ย บอเคนโอมิอาร์มาแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะว่า เซตนี้มันจะแบบ combo พวกแทงไม่เข้านะเช่นรองเท้าก่อเอ่อท้อนเชียบลอสประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องดูดีๆนะว่าเจอตัวบางเยอะหรือเปล่านะครับ คือส่วนมากตัวบางเขาก็ไม่ค่อยออกแทงหรอกเอ้ย โหแรงมากเห็นปะ ตอนนี้ ผมเริ่มแรงจัดเลยนะ
Defeated an enemy.
ผมมาโซน carry ตรงนี้ครับแล้วก็ไปเล่นตรง blue ครับ เฮ้ยโอ้โหเขาตีหลบ skill สองได้ปะ ผมจ้วงช้าไปหน่อยมั้ง โอ้ย มาเติมล่างก็ต้องกลับไปแบบแก้แก้ wave ด้วย ฉี่เขาไม่ได้เติมนะ
Destroyed a tower.
รวมตัว ระวังพุ่มไม้ด้วย
แต่ถ้าถ้าแบบอยากอุ่นใจจริงๆในการชนฉี่ก็ ขึ้นดาบเดอะมิเชอร์มาก่อนก็ได้ครับ ก่อนไม่ยามนะ เวลา combo ก็จะได้แบบ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มีดาบใหม่ครับในการกดลด damage โอ้ยได้แค่นี้วะเพื่อน จริงๆเซตนี้ก็ดีนะผมว่าแบบมันคล่องดีอะแล้วก็แรงด้วย เคลียร์ไว้ด้วยครับแต่ว่าเรื่องลด cooldown ก็อาจจะไม่ได้เยอะมากนะ อาจจะต้องเชียร์ไปที่รองเท้าลด cooldown แทน
An ally has been defeated.
ประมาณนี้ครับที่ต้องเป็นโนมิอาร์มก็น่าจะต้องแบบ ได้ลด cooldown ด้วยแหละ ฟอนแฮมเมอร์มันมันไม่ได้ลด cooldown นะ
An enemy has been defeated.
สวยเพื่อน เอ้ยอืมไม่ทันวะ เกมนี้เราอยู่ห้องก่อด้วย อันนี้ผมชอบนะจริงอ่ะแบบ คือถ้าร้อยแปดสิบเอ้ยเอ้ยเอาเอาโอ้โหเอางี้เลยเหรอ มีรอดอยู่ <laughs> เอาเอ้ยผมลืมไปว่าเขามีผลักกลับมาได้ ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดอ่อนของเขาจริงนะแต่ จุดอ่อนของเขาอ่ะผมบอกเลยมันก็สามารถแก้ได้นะโดยการที่แบบผลักกลับไปหาเพื่อนนะ อืม ต้องระวัง เออแบบไม่ต้องหาห้องนานนะเอาจริงมันก็เป็นระบบเลนที่แบบยี่สิบสี่ชั่วโมงใช่ปะเอาจริงผมแบบแพทเนี้ยผมอยาก
Been defeated.
ยังไงดี เอาช็อตนี้ก่อนครับ เรียบร้อยอูแรงมากนะ โอ้ยเฮ้ยหลบได้เอาต่อได้ไหมเพื่อน โอ้ยได้แค่นี้อ่ะ เออแบบมันเลือกเลนมันก็ดีจริงแหละแต่ว่าเอ้ยถ้าแบบแรงสูงอ่ะ หาห้องโคตรนานเลยนะแบบบางทีเกมนึงผมเล่นจบมามันก็ สิบนาทีเฉลี่ยอะไรประมาณนี้มันก็เหนื่อยป่ะแบบนั่งรออะไรเงี้ย ไม่ไม่เหนื่อยหรอกมันเบื่อถูกป่ะ เออถ้าถ้าจะทำระบบเงี้ยแบบไปเวที่แบบ อ่ะสองร้อยดาวอ่ะชนสามร้อยอะไรเงี้ยเออมันก็โอเคมันก็ไม่รอห้องนานมันก็เจอคนเยอะใช่ป่ะล่ะ
ออกมาแล้ว
ดาวห่างก็ไม่เป็นไรครับคือแผ่นนี้มันบวกสองดาวแล้วนะ เฮ้ยสวยเพื่อน โอ้คือฮายาเกี่ยวโดนปุ๊บนี่โอกาสรอดยากเลยอะฉี่อะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยเอาดีอาต้าเหรอ ตัวโคตรข้างอะ ตัวเก่งจริงนะ แต่ว่าก็ต้องใช้ถูกเกมนะครับเกมนี้น่าด้ามาชนแบบ วิลโล่นะถึงแล้วเพื่อนโอเค ไอ้วิลโล่มาต่อโอ้โห ไม่ได้เว้นระยะหายใจเลยเว้ย <laughs> มันไหลมาหาผมเฉยเลยอีกแล้วนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่แต่ว่าซิเราเยอะจัดเลยเว้ยเกมเนี้ย เอ้ช็อตนี้เพื่อนทำสวยอะ คือที่ผมผมพูดไม่ใช่อะไรไงคือแบบ สมมติจะเอาแปดสิบเจอแต่เก้าสิบอะไรเงี้ย มันมันหาห้องไม่เจอครับมันหานานมากนะ อันนี้ก็นั่นแหละนะปัญหาของ patch นี้แล้วกันที่แบบเขาก็เพิ่งทำมานะระบบเลนยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ ระบบสองดาวอะไรเงี้ย แต่เป็นไปได้ก็จะจอยกันไปหกสิบร้อยดาวอะไรเงี้ย
Your team has destroyed a
เล่นเกมหนึ่งนะครับ พักสิบนาทีหาห้องสิบนาที เอาจริงผมถ้าถ้าอย่างเงี้ยผมอยากเล่นแบบ เออเอามาเหอะดีกว่า มันไม่ใช่อะไรนะมันจะได้กดออกเกมไงคอนโดแบบไม่รู้ดิผมอาจจะคิดคนเดียวก็ได้มั้ง รอห้องนานผมก็แบบ ไม่รู้ว่าทำอะไรอะ ไปครับตอนนี้เราได้ดาบเลยไม่ใช่แล้ว ผมอาจจะต้องระวังบิโลมากกว่านี้ <laughs> นี่ขนาดมีแดสกิลหนึ่งสองรอบนะ คิสิกตัดเลือดวะ เนี่ยผมเกมเนี้ยเหมือนเหมือนใช่ปะร้อยแปดสิบเออกดเจอกอร้อย ร้อยสามร้อยดิเออก็มันก็โอเคอะมันก็ไม่ได้แย่นะ เออดาวเยอะกันปะ <laughs> เฮ้ยได้เนี่ยหนึ่งคิว ขังแบบนี้ก็หนีไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกดยอมอ่ะของฮิวครับ ให้เราขึ้นจบได้ปะ
Skill ultimate ยังไม่พร้อม
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวผมตามเองเพื่อนตรงนั้นเหลือแค่สองนะสองสามครับไม่เป็นไรครับแบ่งหน้าที่กันไปนะ โอ้ยสุดแล้วกัน คูแรงมาก ไม่อยากนึกว่าได้ดาบแดงเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับน่าจบเลยนะ ก็หลังๆมาใช่ป่ะช่วงช่วงนี้ก็รู้สึกว่าแบบเออมันมันสุ่มห้องได้ ง่ายเจอห้องง่ายนะเออก็โอเคอ่ะก็ได้เล่นยาวๆอ่ะ อย่างเกมนี้ก็ร้อยแปดสิบเจอสามร้อยดาวนะห้องกอก็ถือว่าโอเคเลยก็เล่นได้ ดีกว่าต้องรอแบบ เป็นชั่วโมงเป็นครึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีอะไรเงี้ยนะครับ ผมว่าคนที่ร้อยดาวบวกฝีมือแบบเก่งกันทุกคนอยู่แล้วเว้ย ยิ่งกดห้าผมไปกดห้าไลฟ์สดอ่ะโอ้โห ร้อยดาวบวกคือโหดกันมากนะเอาจริงอ่ะ คือไม่ได้เล่นแย่เลยเว้ยคนดู มันก็อาจจะมีบ้างที่แบบบางทีเราเล่นแย่นะก็นั่นแหละ ไปคิดอะไรมากเลยโอเคครับห้องกอเลียสเรียวมะกับเซเทม full damage แรงเนี่ยจะประมาณนี้ถ้าชอบหรือฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับ